สวัสดีครับนักเรียน ชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องของลูกโลกจำลองนะครับ เราศึกษาไปพร้อมๆกันเลยนะครับนักเรียนครับ ครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับลูกโลกจำลองนะครับ ลูกโลกจำลองคือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะฮะอาจจะใช้พลาสติก อาจจะใช้ยาง อาจจะใช้สิ่งต่างๆ ที่ประกอบให้เป็นรูปวงกลมเหมือนโลกนะครับ นั้นลูกโลกจำลองนี้ทำเพื่อ จำลองลักษณะต่างๆของโลก เช่นที่ตั้งอาณาเขตและประเทศต่างๆที่อยู่บนโลกนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าในรูปจะเห็นได้ว่าฮะมันจะมีเขตประเทศต่างๆ มีทะเลมีมหาสมุทร เป็นการบ่งบอกตำแหน่งต่างๆบนโลกนะครับนักเรียนครับ ต่อไปนักเรียนครับ ต่อไปดูรูปร่างของโลกครับ ดูในรูปก็จะเห็นว่ารูปร่างของโลกไหมฮะกลมใช่ไหมครับกลม แต่ไม่กลมป่องไม่กลมเลยนะฮะเขาบอกว่า กลมเนี่ย คล้ายผลส้ม เพราะผลส้มหนูก็นักเรียนจะเห็นว่ามีการขรุขระด้วยนะฮะไม่ใช่กลมเรียบเลยนะฮะมันมีตรงนี้บุบตรงนี้นูนตรงนี้ขรุขระนะครับเรียกว่าหรือกลมคล้ายผลส้ม นะครับ โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลาง นะครับเดี๋ยวเราดูนะครับว่าเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ไหนโดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับซึ่ง มีความยาวถึง 12,756 กิโลเมตรตามแนวเส้นสีแดงที่ขึ้นที่คุณครูทำให้ดูนะครับ 12,756 กิโลเมตร นะครับและยังมี เส้น ที่แบ่งขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ครับซึ่งมีความยาว ซึ่งใกล้เคียงกับเส้นผ่าศูนย์กลางเลยครับเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่า ความยาวของ เท่าไหร่ของโลกเท่าไหร่นะครับ ความยาวของโลกคือ จากขั้วโลกเหนือโทษจากขั้วโลกเหนือมาขั้วโลกใต้นะครับ 12,714 กิโลเมตรนะครับ นั่นคือความ ยาวของโลกนะครับต่อไปครับ ผิวของโลก จะประกอบด้วย2องค์ประกอบหลักนะครับเป็นส่วนใหญ่ผิวของโลกนะครับ2องค์ประกอบใหญ่ องค์ประกอบแรกคือส่วนที่เป็นแผ่นดิน ได้แก่บริเวณที่เป็นทวีปและเกาะต่างๆนะครับที่อยู่บนพื้นโลกพื้นผิวของโลกนะครับนักเรียนจะเห็นว่า ดูส่วนที่2นะครับเรียนครับส่วนที่เป็นพื้นน้ำได้แก่ทะเลและมหาสมุทร ถ้าในแผนที่ลูกโลกนี้ทะเลก็จะใช้สีฟ้านะครับ แทนพื้นน้ำหรือมหาสมุทรนะครับ เราสังเกตได้จากลูกโลกในรูปภาพนะครับนักเรียนครับ ต่อไปครับนักเรียนครับ ต่อไปสิ่งที่เราควรรู้เกี่ยวกับโลกโดยสรุปนะครับไม่ละเอียดนักแต่ก็สรุปที่เราควรรู้มีดังต่อไปนี้ครับนักเรียนครับ อันที่1ครับอันที่1นะฮะ ทิศทางการหมุนของโลก จะหมุนทวนเข็มนาฬิกา นะครับทวนเข็มนาฬิกาจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกครับการหมุนของโลก ต่อไปข้อที่2ที่ควรรู้นะครับคือเส้นละติจูด เส้นละติจูดนะฮะ คือค่าของระยะมุมเชิงมุมที่วัด จากระนาบแนวนอน คือแนวนอนของโลกครับวัดเรียกว่าเส้นละติจูด นะครับ ต่อไปอันที่3ครับ เส้นลองติจูด คือค่าของระยะเชิงมุมที่วัดจาก ระนาบแนวตั้ง นะแนวตั้งขึ้นมานะครับเรียกว่าเส้น ลองติจูดนะครับลองติจูด ต่อไปดูเส้นตัวที่4นะครับ นะอันที่4คือเรียกว่าเส้นศูนย์สูตร เส้นศูนย์สูตรเป็นเส้นที่แบ่งซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ครับเส้นศูนย์สูตรนะครับแบ่งซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ นะครับ ต่อไปครับนักเรียนครับดูเส้นที่5ครับ เส้นเมริเดียน ปฐม หรือเมริเดียนแรกนะครับเมริเดียนปฐมเป็นเส้นที่กำหนดให้ผ่านหอดูดาวที่ตำบลกรีนิชกรุงลอนดอนประเทศสหราชอาณาจักรนะครับสหราชอาณาจักรมีชื่ออังกฤษนะครับนักเรียน นะครับนั่นคือลักษณะ การแบ่ง ของซีกโลกนะฮะเป็นการแบ่งซีกโลก ตะวันออกและซีกโลกตะวันตกนะครับโดยใช้เส้นตัวนี้เป็นตัวแบ่งนะครับ ต่อไปครับ อันที่6ครับ เวลามาตรฐานโลกที่ใช้อยู่ปัจจุบันทั่วโลกเป็นสากลนะฮะระดับสากลเรา กำหนดที่ ตำบลกรีนิช นะครับกรุงลอนดอน ประเทศสหราชอาณาจักรนะครับประเทศสหราชอาณาจักรหรือ หนูคุ้นๆกันคือประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับ ต่อไปครับนักเรียนครับ ต่อไปข้อ7ครับ โลกหมุนรอบตัวเอง1รอบนะฮะหมุนรอบตัวเองนะฮะ1รอบ ใช้เวลา24ชั่วโมงหรือ1วัน1รอบตัวเองนะโลกหมุนรอบตัวเองเนี่ยครบ1รอบเนี่ย ใช้เวลา24ชั่วโมงหรือ1วัน นะครับ ต่อไปนะครับข้อที่8โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์1รอบ ใช้เวลา365วันหรือ366วัน หรือเรียกง่ายๆคือ1ปี นะครับ1ปี นั่นคือการหมุนของโลกที่หมุนรอบดวงอาทิตย์1รอบนะฮะ1รอบ ครับสำหรับชั่วโมงนี้เราก็เรียนรู้เกี่ยวกับโลกนะครับเพียงเท่านี้ สำหรับช่วงพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีครับ